เอาท้ายจบเลย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนาย Ryoji คนเดิมนะครับ แล้วก็เราก็มาต่อกับเกม Caster Lover นะครับลืมคุณโจบี้ก็อยู่กับเราอยู่นะฮะ ตอนนี้อยู่ด้านหลังผม
ใช่
นะครับ
ฟาร์มเทนไหนอยู่
ฟาร์มเซเว่นไนอยู่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่า นี่คืออีกหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปนะฮะ ตอนนี้เราก็สามารถเรียนรู้วิธีการ cast ได้ในระดับที่พากไปแล้วก็เล่นไปได้อย่างมีอรรถรสแล้วนะฮะ บรรดาเพื่อนๆในชมรมเนี่ยต่างชื่นชมความสามารถของเรามากเลยฮะ เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่เรียนรู้ไวจนใครๆก็ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชม ตู้ใครด่าเร็วอีกแล้วไม่ใช่ จริงๆชีวิตผมเนี่ยมีคนล้อผมว่าตุ๊ดบ่อยมากเลย
เดี๋ยวก่อนนะตุ๊ดตุ๊ดนี่คืออะไรทำไมต้องด่าทำไมต้องคนด่าเดียวคืออะไรกูไม่เข้าใจ
ตุ๊ด ไม่คือแบบชีวิตผมเนี่ยมีคนชอบล้อผมว่าตุ๊ดบ่อยมาก
ทำไมมึงเป็นตุ๊ดล่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามีคนชอบล้อแบบเป็นตุ๊ดแบบวะอะไรเงี้ย เวลาแบบตุ๊ดๆก็จะตบมุกแบบว่าเอ้ยใครด่าเร็ววะอะไรเงี้ยประจำ
ไอ้เหี้ยกูปลอดภัยแล้วแหละ กูชักก็ปลอดภัยแล้วว่ะ จริงวะเนี่ย
ไม่เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
เอ้ยมันเป็นมาเนี่ยฮะจับตูดเท
ไม่ได้เป็น โอเคต่อ ในตอนเช้ามีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นนะคุณงวงเงียตื่นคุณงวงเงียตื่น มากครับ ตื่นขึ้นมารับอ๋อโทษครับขอโทษที่อ่านผิดนะ ฮัลโหล ง่วงมากเลยสวัสดีค่ะนี่กิฟเองนะอานาตะว่างหรือเปล่าวันนี้อยากจะชวนไป cast เกมด้วยกันอ่ะพอดีกิฟจัดรายการผ่านกาลีน่าอยากให้นาตะไปเล่นเกมด้วยกันกิฟคงสนุกแน่นอน ประธานชมรมขอความช่วยเหลือมานะครับ แสดงว่าเรานี่เก่งมากเลยนะ ผมเพิ่งตื่นนะเดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วโทรหาอีกทีนะ ได้เลยค่ะ เราวางสายจาก กิบบุริไปนะฮะจากนั้นเราก็รีบลุกไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าระหว่างนั้นเอง ตูดตูด คุณก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์อีกครั้ง
สายมันเยอะมากเลยนะ ธุรกิจเยอะ
ฮัลโหล ฮะขวัญโทรมาครับขวัญใจเราโทรมา ขวัญเลยดีน่ารักมากรูปนี้ สวัสดีจ้าอนาตะวันนี้ว่างไหมเอ่ยพอดีเย็นนี้ขวัญนัดเพื่อนไปดูหนังด้วยกันทิวก็ไปนะอาตะมาดูด้วยกันไหม
มันทำไมต้องทิวแล้วไม่ต้องมีทิวด้วย
ทำไมต้องมีทิวด้วยอ่ะ ทำไมไปแค่สองคนไม่ได้ละขวัญทำไมต้องมีทิวเรื่องอะไรเหรอเราถามนะครับ เรื่อง Assassin's Creed
ทำเสียงกับแบบโคนันโอไบอันแบบว่าเฮลเกตเอ้ยไม่อะไรฮาร์เกตสตูดิโอภาค หรือพวก
เรื่อง Assassin's Creed นั่นเอง
คอเกต หรือคอเกตสตูดิโอภาคนะแบบ Assassin's Creed
Assassin's Creed นั่นเองเรื่อง Assassin's Creed เหรอ อ่ะเอาไปดูก็ได้นะ จริงๆก็ไม่ค่อยอยากดูเรื่องนี้นะ เป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากซีรีส์เกมดังเลยนะ น่าสนใจมากเดี๋ยวขอเวลาตัดสินใจแล้วเดี๋ยวโทรกลับนะไม่ต้องตัดสินใจแล้วอนาตาขวัญโทรมาชวนนะเว้ย ตูดตูดมีไมค์สายนะครับ สวัสดีครับ ว่าไงตื่นแล้วยังเนี่ยตื่นนานแล้วโทรมาปลุก2ทีแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว วันนี้ว่างหรือเปล่าพอดีนัดเพื่อนมาพักผ่อนที่สวนสาธารณะด้วยกันแล้วจู่ๆพวกมันก็นั้นแคนเซิลซะงั้นน่ะ อ้าวแย่จังเลยนะ ใช่ใช่มันแย่มากเลยตอนเนี้ยก็เลยอยู่ที่สวนสาธารณะคนเดียวนายสะดวกมานั่งในสวนสาธารณะเป็นเพื่อนฉันหรือเปล่า ตอนนี้เลยเหรอ เอาละครับเหมือนเราจะต้องตัดสินใจเลือกนะครับว่าเราจะตอบกลับไปว่าได้สิเดี๋ยวฉันไปหา ไม่ได้หรอกพอดีกิฟชวนไป cast เกมน่ะกับไม่ได้พอดีขวัญกับ เพื่อนในห้องชวนไปดูหนัง ต้องเลือกสักอันนะตอนนี้ จริงๆแบ็กกี้น่าสงสารมากเลยนะโดนเพื่อนทิ้งไว้ในสวนสาธารณะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เรามาจริงจังกับพี่ขวัญเคนเคซี่นะเราต้องไปให้สุดทางครับ เราต้องบอกว่าไม่ได้หรอกพอดีนัดขวัญกับเพื่อนเอาไว้นะฮะเพราะอีกอย่างถ้าปล่อยขวัญไปกับทิวเนี่ย น่าจะโดนคาบไปกินแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกข้อนี้ครับ งั้นเหรอไม่เป็นไรงั้นเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะ นี่วางแผนกันมาแล้วป่ะเนี่ย วางแผนแบบหลอกล่อเราหรือเปล่าแบบให้เราเลือกใครสักคนอะไรอย่างงี้ป่ะ มีการวางแผนกับเราสามพี่น้องนี้ คุณวางสายจากนั้นก็รีบออกไปจากหอพักเดินไปยังที่โรงหนังทันที โอ้โหนี่โรงหนัง คุณเดินมายังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่มีโรงหนังใหญ่มากบรรดาผู้คนมากมายทยอยกันเข้ามาเพื่อจองตั๋ว Assassin's Creed คุณเห็นขวัญทิวและเพื่อนๆนั่งรวมตัวกันอยู่ด้านหน้าช่องขายตั๋วคุณจึงเดินเข้าไปทักทายพวกเขา สวัสดีจ้าไม่เคยเห็นหน้าตาใส่ชุดนี้เลยน่ารักดีนะอุ้ยชมเราอีกแล้วอ่ะโอ้ยใจจะละลาย
ไหนหยอดอะไรมาหยอดกันมาฮะเช่า hotel
นี่หว่านเสน่ห์ใส่เราหรือเปล่าเนี่ยคือแบบชวนทิวมาด้วยนี่คืออะไรอ่ะแบบทำไมขวัญทำอย่างเงี้ย เราเสียใจนะรู้ป่ะเราตอนเสียใจอ่ะ <laughs> คุณได้ยินแบบนั้นก็อดเขินไม่ได้เขินอะไรเสียใจอยู่ เอาละถึงเวลาแล้วรีบเข้าโรงหนังกันเถอะ ทุกคนต่างทยอยเดินเข้าไปในโรงหนัง เฮ้อนาตะ นายมานั่งกับฉันสิ โอ้ย ต้องเลือกแล้วครับถ้านั่งข้างทิวนี่น่าจะจบรูทเกย์แน่นอน ไม่ได้ถ้าเรานั่งข้างทิวแสดงว่าทิวอาจจะนั่งขั้นกลางระหว่างเรากับขวัญนะเพราะฉะนั้นเราต้องกันท่าครับไม่เราจะนั่งข้างขวัญ โอเคงั้นฉันไปนั่งกับเพื่อนข้างๆงั้นฉันไปนั่งข้างๆเพื่อนคนอื่นแล้วกัน จริงๆนายนั่งข้างเราก็ได้นะแต่เรานั่งข้างขวัญกันนั่นเองไม่มีอะไรมากทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องยากด้วยทิว อาตารีบไปนั่งกันเถอะ ขวัญบอกด้วยความตื่นเต้นเธอถือวิสาสะจูงมือคุณแล้วเดินเข้าไปในโรงหนังที่โอ้ยมือน่าจะนุ่มมาก วันนี้ดูหนัง Assassin's Creed กับขวัญนะ หนังเรื่องนี้เป็นแนวแอคชั่นแฝงไปด้วยปรัชญาและประวัติศาสตร์ ช่างดูลี้ลับและน่าตื่นเต้น ว้ายขวัญกรี๊ด
มึงดูหนังแอสซินครีดมึงมีกรีดด้วยเหรอเฮ้ย
ขวัญ ก็มีกรี๊ดไง
ทำไมผีออกมา
เนี่ยเขาบอกว่า ไม่ใช่เพราะขวัญตกใจฉากที่เงื้อมือฟันคอผู้ร้าย
เป็นผู้หญิงที่บอบบางมากเลยแม่งเกิดมาไม่เคยดูหนังแนวแน่เลย
อ๋อมัน ต้องตกใจธรรมดาโจ๊บอย่าตายด้านที
ไม่ ตกใจหรืออ่อย
อ่อยอ๋อนี่คิดในมุมนี้ใช่ไหม
เออ
แต่จริงๆจุดนี้อ่อยก็ยอมแล้ว
กูรู้มันยาหญิงมาหมดแล้วบอกเลยกูรู้หมดแล้ว
จริงๆตอนนี้อ่อยก็ยอมแล้วเธอสะดุ้งโหยงเผลอเบียดคุณโอ้โหได้เบียดเราด้วย
สะดุดอะไรวะก้อนหิน สะดุดหัวใจ
จะดันตัวออกเบาๆเหรอหรือว่าโอบเฮ้ยถ้าโอบ
โอบไว้โอบไว้แน่นอนโอบแล้วโอบแล้ว
เพื่อนอาจจะแซวนะเว้ย
นั้นดันตัวเบาทำแบบ
เฮ้ย แต่ว่าทิวอยู่เราต้องโอบให้ทิวรู้ว่าขวัญนะของเรา
สุภาพบุรุษ ไม่เอาดันตัวไปแบบเอ้ยเราสุภาพบุรุษอะเราต้องแบบเขา
อ๋อเหรอ อ๋อ แต่สุภาพบุรุษเหรอ
เออ
ก็ได้สุภาพบุรุษนะฮะสุภาพบุรุษ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรขวัญเธอกลัวเหรอ
อันนี้คำพูดเราเหรอไม่เป็นไรขวัญเธอกลัวเหรอ ฉากแบบนี้มันน่ากลัวโอ้โจ๊บหัวใจรถนะไม่โจ๊บทำแบบนี้ คุณหัวเราะเบาๆคุณหัวเราะเบาๆสายตาของคุณ และขวัญจดจ้องกันภายใต้ความมืดเอาแล้วไงโอ้โหรูปนี้ ริมฝีปากนี่แบบ น่ารักมากอ่ะ คุณเห็นแววตาสั่นระริกผ่านแสงสะท้อนจากจอภาพใบหน้าของหล่อนดู อยู่ในระยะประชิดจนคุณได้สัมผัสถึงไออุ่นของลมหายใจอีกฝ่าย โอ้ยรูปนี้น่ารักมากอ่ะบอกเลย คุณและขวัญหน้าแดงละเลื่อคู่เดียวกันขวัญก็ผละตัวออกรีบหันไปสนใจบทสนทนาในหนังอีกครั้ง โอ้ยแบบภาพเมื่อกี้มัน โมเมนต์เมื่อกี้มันดีมากเลยนะ คุณยังรู้สึกใจเต้นราวกับกลองมือของคุณ กุมมือนุ่มๆของขวัญเอาไว้ยังคงกำแน่นคุณไม่ยอมปล่อยมือเธอจนกระทั่งหนังจบ ได้จับมือด้วยนะหลังจากดูหนังจบคุณและขวัญก็แยกย้ายไปกับเพื่อนๆ คุณมาเดินเล่น ด้วยกันกับขวัญที่สวนสาธารณะอ้าวมาที่ วัดเส้าหลินนี่อีกแล้ว <laughs> เหมือนวัดเส้าหลินนี่นะมันดูแบบทะเยอทะยานดูขึ้นลำบากอ่ะ
อืมเหรอ
หนังวันนี้สนุกมากเลยนะอานาตะชอบหรือเปล่า ชอบหรือไม่ชอบหนังนะเราชอบขวัญนะ ดีใจจังที่อานาตะชอบนะ ปกติฉันชอบดูหนังแนวแอคชั่นอยู่แล้วน่ะ แล้วเธอล่ะปกติ เจอฉากเลือดกระฉูดเนี่ยปิดตาตลอดเลยสินะ นี่เหมือนเราจะพูดกับขวัญนะ คุณแซวขวัญทำให้อีกฝ่ายทำหน้ามูทู่ใส่คุณ น่าจะน่ารักนะหน้ามูทู่เนี่ย โห มันช่วยไม่ได้นี่นา คุณไม่ใส่ใจ ไม่สนใจที่ขวัญพูดนัก คุณเดินนำอีกฝ่ายไปนั่งที่ใต้ต้นไม้ ดูสิดวงอาทิตย์ยามเย็นสวยดีจังนะ นี่ออกแนว pattern แบบ <laughs> การ์ตูนอะ แสงสีส้มอมชมพูสวยมากเลย ขวัญสูดหายใจเข้าลึก ก่อนจะเลื่อนตัวมาพิงศีรษะที่กับต้นไม้ แล้วก็เผลอหลับไป คุณหันมองขวัญ ที่หลับไปแล้วก็ไม่ได้กวนเธอ แต่สักพักศีรษะของหญิงสาวก็ค่อยๆเลื่อนมาซบที่บ่าของคุณเบาๆ ผม moment นี้ จริงๆจะบอกว่าผมก็เคยเจอ moment นี้นะ แต่ว่าไม่ใช่ที่สวนสาธารณะแต่เป็นบนรถตู้
อืม อืม
คือนั่งแล้วแบบมีผู้หญิงมานั่งแล้วแบบเขางีบหลับแบบ เข้ามาซบที่ไหล่เราอะ
อืมไม่แปลกกูเคยเจอ
อะไรอ
อืม
ไม่แต่ของผมอะคือผมนั่งแถวหน้าใช่ป่ะแล้วผมมานั่งตรงกลางแถวหน้าจะมี3คนใช่ไหม
อืม อ่า
แต่ของผมอะคือผู้หญิงทั้ง2คนนะ คือเข้ามาอิงทั้งสองข้าง
อือหือ
เออใช่แล้วแบบว่าแล้วไอ้แถวหน้าไอ้คนขับรถเขาจะเห็นเราผ่านกระจกมองท้ายใช่ป่ะ
ใช่อ่า
เออแล้วสายตาเขาก็มองกระจกมองท้ายแบบประมาณว่า
อ
แบบร้ายกาจอะไรเงี้ยเออแต่จริงๆแบบมันไม่ได้ตั้งใจคือเขาหลับแล้วเขาแบบมาอิงทั้งสองข้างเราเองอะ
ื ม นายมันเจ๋งไอ้น้อง
เออ อ๋อขวัญตื่นแล้วฮะอ้าวขอโทษทีนะขวัญหลับไปนานแค่ไหนกันเนี่ยแป๊บเดียวเองขวัญ คุณอยากจะตอบคำถามของเธอแต่ใบหน้าอันนวล ระยะประชิดทำให้คุณแทบหยุดหายใจ โอ้โหใบหน้าอุ้ยมีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะฮะ ดูเหมือนอีกฝ่ายจะเพิ่งรู้ตัวว่าใบหน้าของเธอนั้นแดงก่ำ ทั้งสองไม่พูดไม่จา เลื่อนมือสัมผัสอีกฝ่ายออกเบาๆ เลื่อนมือกุมไหล่อีกฝ่ายเบาๆผลักออกดึงเข้าผลักออกดึงเข้าผลักออกดึงเข้า
ดึงเข้าดิ นี่แหละอันนี้แหละ
ต้องอันนี้เลยนะแบบจุดนี้แล้วอุ้ยหลับตาด้วย คุณจะลดสายตามองที่ริมฝีปากของอีกฝ่ายสายตากลมของเธอสังเกตสีหน้าของคุณก็เข้าใจความหมาย เธอรู้สึกว่าคุณคิดยังไงและเชื่อว่าทั้งสองคนก็มีใจตรงกันเอาแล้วค่ะ ขวัญค่อยๆหลับตาลงอย่างช้าๆคุณมองท่าทีของอีกฝ่ายเช่นนั้นแล้วก็รู้สึกยินดีคุณจึงค่อยๆโน้มตัวเข้าไปจุมพิตหวานให้กับหญิงสาวอย่างแผ่วเบาโอ้ my goodness จุ๊บด้วย ริมฝีปากของทั้งสองประทับกันอย่างแนบช้าเนิ่นนานราวกับเวลาหยุดเดิน
เนิบช้าสิ
เนิบช้า คุณมอบรอยจูบอันอบอุ่นให้กับเธอ โอ้ my goodness จากนั้นก็จะลดสายตามองที่ใบหน้าอันนวลในระยะประชิด ทั้งสองคนไม่พูดอะไรกัน ไม่พูดอะไรออกมาเลยใจสื่อใจด้วยสายตาอันอ่อนโยน คุณเลื่อนมือลูบศีรษะของเธออย่างแผ่วเบาโอ้ย โมเมนต์นี้มันดีจริงๆ คุณใช้เวลาอยู่ด้วยกันกับขวัญจนค่ำจากนั้นแล้วคุณก็ไปส่งเธอที่บ้าน วันนี้มันช่างมีความสุขเสียจริง ไม่นานนักวันวาเลนไทน์ก็มาถึง ทุกๆปีคุณไม่เคยได้ดอกไม้จากใคร แล้วก็ ไม่เคย เดี๋ยวนะ ไม่เคยให้ดอกไม้ เดี๋ยวนะ คือวันวาเลนไทน์มาถึงทุกๆปีเนี่ยอานาตะเนี่ยไม่เคย ให้ดอกไม้กับใคร แล้วก็ไม่มีใครเคยให้ดอกไม้อานาตะด้วย
อืมหล่อนี้มีใครมาเอาดอกไม้มาให้บ้างเลยเหรอ
ชีวิต มันเป็นไปได้เหรออานาตะนายหน้าตายังดีขนาดนี้ แต่คุณตัดสินใจว่าในวาเลนไทน์ปีนี้เนี่ย เราจะทำให้มันพิเศษกว่าปีที่ผ่านมา ซื้อดอกกุหลาบให้ขวัญ ซื้อลูกอมให้ขวัญ ซื้อเกมให้ขวัญ มีตัวเลือก3ตัวเลือกนะฮะ
แรกเลย
ซื้อเกมเนี่ยตัดไปเลยฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วถึงจะเล่นเกมก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเกมให้นะ
อืม
วันวาเลนไทน์มันเป็นวันแห่งความรักนะ เราควรจะให้มันเป็นวันพิเศษนะ
แต่คนซื้อเกมให้ก็มีนะเพื่อผู้หญิงเนี่ย
มันมีนัยยะเว้ยการที่ผู้ชายซื้อเกมให้ผู้หญิงที่ชอบเล่นเกมอ่ะ คือซื้อนี่เราซื้อเกมนี้มาให้เธอนะ แต่จริงๆแล้วก็คือกูก็ได้เล่นด้วย
อืม
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องซื้ออะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับความรักครับ วันวาเลนไทน์ก็ต้องทำให้มันสมกับเป็นวาเลนไทน์ ซื้อกุหลาบให้ครับ ทิวมาแล้วฮะ
ไอ้ตัวเสือกนะ ทุกงาน
ในช่วงเช้าที่คุณเข้าเรียนตามปกติ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นายเตรียมตัวซื้อของขวัญให้ใครหรือเปล่า แน่ๆๆฉันรู้นะ ก็มีแค่คนเดียวนั่นแหละเราบอกทิวนะ ก็มีแค่คนเดียวนั่นแหละ แต่ว่าทิวก็รู้นะว่าเราคิดอะไรกับใคร ขอให้ประสบความสำเร็จนะ ขอบคุณนะ คุณทั้งสองคนรีบเข้าชั้นเรียนทันที ในวันนี้คุณไม่มีสมาธิกับการเรียนเท่าไหร่ เพราะจิตใจของคุณนั้นจดจ่ออยู่กับเรื่องของขวัญในวันวาเลนไทน์ แต่ทิวนี่น่าจะแซดอยู่นะ เห็นพูดกับเราอย่างนี้จริงๆอาจจะแซดอยู่ก็ได้ อาจจะลึกๆแบบว่า เฮ้ย เราจีบขวัญอะแบบแล้วนายแอบชอบมาก่อนเงี้ย นายก็จะแบบเสียใจด้วยนะทิว แต่เรามันหล่อกว่า ตกเย็นคุณเดินไปที่ห้องชมรมนักแคส สายตาของคุณสำรวจ มองรอบห้อง หาขวัญแต่ก็ไม่พบ ทว่าในตอนนั้นเองคุณก็ได้ยินเสียงกระแอมจากด้านหลัง แอม อนาตะคุณทำไมมายืนตรงนี้ล่ะ ไม่อยากเข้าไปในห้องเหรอ ฉันว่าฉันนึกว่าเธออยู่ในห้องเนี่ย อนาตะรอขวัญอยู่เหรอ ใช่เรารอขวัญน่ะ จริงๆเรารอขวัญมากเลย คุณก็อักอ่วนใจอยู่คู่หนึ่ง ใช่ ฉันมารอเธอเนี่ย งั้นเข้าไปเล่น Game center ด้วยกันสิ คุณดึงมืออีกฝ่ายหลังเอาไว้ทันที เดี๋ยวก่อน ฉันมีอะไรอยากจะบอกเธอน่ะ ขวัญดูตกใจนะฮะ คุณสูดหายใจเข้าลึกๆ สุดท้ายก็ตัดสินใจพูดออกไป ฉัน มอบของขวัญวาเลนไทน์ให้แบ็กกี้ <laughs> ไม่ใช่ ทำมาถึงขนาดนี้นะฮะ ฉันอยากจะมอบของขวัญวาเลนไทน์ให้กับกิฟต์น่ะ ฉันอยากจะมอบของขวัญวาเลนไทน์ให้กับเธอ มาถึงขั้นนี้แล้วเราก็ต้อง มอบให้ขวัญแล้วครับ ขวัญดูตกใจนะฮะ รับไปสิ คุณยื่นของขวัญให้กับขวัญ เธอก็รับไว้ ขอบคุณนะ คุณยืนเงียบอยู่ครู่ใหญ่ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรหลังจากนี้ ทั้งสองยืนเขินอยู่หน้าประตูชมรมจนบรรดาเด็กๆที่เดินผ่านเข้ามาเนี่ยอดแซวไม่ได้วิดวิววิดวิววิดวิว
เจเลย
ที่ให้ของเนี่ยเนื่องในโอกาสอะไรหรอ โอ้ยมันวันวาเลนไทน์ขวัญไม่รู้อ่ะเนี่ย ก็เธอน่าจะรู้นี่ ขวัญไม่รู้ อย่ามาแกล้งไม่รู้ขวัญ
ทำเป็นเซน
ทำเป็นซึนนะเราอะ สีหน้าของอีกฝ่ายแสดงให้เห็นว่า เธออยากจะฟังคำตอบจากคุณ อ๋ออยากฟัง
อย่าทำมันเป็นโง่เด้
คุณตัดสินใจที่จะตอบเธอไปตรงๆว่า ในฐานะเพื่อนสนิท โอ้โห ถ้าตัดบทอย่างนี้เนี่ยจะแซดแน่ๆเนี่ย งั้นเราชอบเธอนะ เราชอบเธอ ขวัญตกใจนะ ฉันชอบเธอมาก ฉันชอบเธอมานานแล้วด้วย ฉันไม่เคยกล้าพูดคำนี้ออกมา แต่ตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วว่าฉันคิดกับเธอยังไง ขวัญ หากเธอไม่มีใคร เราลองมาคบกันดูไหม หญิงสาวนิ่งไปครู่ใหญ่ฮะ สักพักหนึ่งเธอก็เผยยิ้มออกมาด้วยความยินดี ลองดูสิ เราได้คบกับขวัญแล้วนะครับ ตอนนี้ วิดวิว อีกฝ่ายพยักหน้ารับ ทำให้คุณนั้นเผยยิ้มออกมาอย่าง ออกมาคือยิ้มแบบดีใจอ่ะ ดีใจมากครับ อ้าว คุณค่อยๆโอบอีกฝ่ายแล้วก็โน้มตัวจูบอย่างแผ่วเบา
เย็ดเข้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อานาตะ นี่มันหน้าโรง นี่มันในโรงเรียน ประเจิดประเจ้อไปแล้วอีหนู
ลอกกันละ
จากนี้ไปเราก็เป็นแฟนกันนะ ขวัญชอบอนาตะมากนะ อุ้ยก็บอกชอบเราด้วยฮะ ในที่สุดคุณก็ได้เริ่มต้นคบกับขวัญนะฮะ มีภาคต่อไหมอะ ยินดีด้วยนะอนาตะคุง คุณจะได้รับไฟล์ภาพ CG ในเกม เป็น character design ในเกมนี้ และ character design ในเกมนี้ แต่ก่อนจะจบเกมขอปิดท้ายด้วยคลิปพิเศษ speed paint ของอานาตะนั่นเอง 2 นาที
ก็เป็นการร่างวาดรูป
ก็เดี๋ยวเราจบคลิปแล้วก็ปล่อยให้ทุกคน
กดไปสิ
ได้ดู ภาพของ speed paint นะฮะ เอาละไปดูกันเลย เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เกม Caster Lover นะครับ ซึ่งเราก็ cast กันประมาณ 4 part นะฮะ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่ หาเล่นได้ง่ายนะ แล้วก็เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยนะ จริงๆแล้วเขาทำเกมไว้ค่อนข้างซึ้งมากเลย ขนาดผมเป็นคนเล่นเนี่ยผมก็ยังรู้สึกอินไปกับเกมด้วยเลยทีเดียว คุณโจ๊บรู้สึกไงบ้างครับเกมนี้
ยังไงอ่ะอย่าถามกูดิ จะถามกูสิ
เอาไง
จะถามกูสิ
เอางั้นตัดบทงี้เลยนะ
กูแนวแนวงี้กูชินแล้วอ่ะ
อืมอ๋อโจ๊กเขาก็เสพแบบแนว
ชินแล้วอะครับของ เสพนี้มาจนแบบ
อืมครับผม
จะด้านเช้าเนี่ย
อืม
จะขอแนวยูริได้ไหม
ครับผมจริงๆต้องขอขอบคุณคุณเป็กกี้ด้วยนะที่ทำเกมดีๆแบบนี้มาให้พวกเราเล่นนะฮะ ก็สำหรับวันนี้พวกเรานะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วครั้งหน้าจะเล่นเกมอะไรก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็ลืมกดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับ StepPLAY ของเราด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ดูแล้วอย่าลืมแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ
開拓の生命気づいているでしょう。全力をしたものだけ触れられる夢がある。